สวัสดีค่ะ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญปานระพีมาแล้วค่ะ วันนี้เอิญพาคุณผู้ชมมาดูนวัตกรรมใหม่ล่าสุด เป็นสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็เป็นตัวที่สำคัญมากๆด้วย นวัตกรรมที่ว่านี้คืออะไร พาไปดูพร้อมกับไปทดสอบกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวที่เยอรมนีไปไม่นาน คราวนี้ Kirin เก้าแปดศูนย์ ก็เดินทางมาถึงเมืองไทย ให้สื่อไทยได้ลองสัมผัสของจริงกันบ้างก่อนที่ Kirin เก้าแปดศูนย์ จะเริ่มไปอยู่ใน smartphone จริง ๆ ค่ะ Kirin เก้าแปดศูนย์ นี้เป็นชิปเซ็ต AI ขนาด เจ็ด นาโนเมตร รุ่นแรกของโลก มีจำนวนทรานซิสเตอร์ต่อพื้นที่ หนึ่ง ตารางเซนติเมตร สูงกว่ารุ่นก่อน หนึ่งจุดหก เท่า การที่จำนวนทรานซิสเตอร์ยิ่งมากก็ยิ่งดีนะคะ และด้วยเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร ทำให้ทรานซิสเตอร์แต่ละตัวอยู่ใกล้กันมากขึ้น จึงทำงานได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้พลังงานที่ต่ำลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับชิปเซ็ตขนาด สิบ นาโนเมตรค่ะ เปิดแอปได้เร็วกว่าและทำงานแบบ multitasking ได้ลื่นไหลมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีการถ่ายภาพ Kirin เก้าแปดศูนย์ ใช้ Dual Image Signal Processor ใหม่ ให้ได้ภาพคมชัดขึ้นแม้ในที่แสงน้อย และด้วยการทำงานด้วยหน่วยประมวลผลด้าน AI แบบคู่หรือว่า Dual เอ็น พี ยู ก็ทำให้ AI บนมือถือมีความฉลาดมากยิ่งขึ้น คราวนี้ไม่ใช่แค่แต่งรูปแบบเรียลไทม์ แต่จะสามารถแต่งวิดีโอแบบเรียลไทม์ได้ด้วย เพราะความสามารถในการรู้จำภาพทำได้ไวขึ้นมากค่ะ และการแยกแยะวัตถุเมื่อใช้ Dual เอ็น พี ยู ก็จะแยกได้แม่นยำกว่าค่ะ และยังทำให้สามารถรับรู้ถึงคนที่กำลังเคลื่อนไหว ตรวจจับคนได้ด้วยความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้บันทึกภาพในวินาทีสำคัญได้อย่างแม่นยำและสวยงามค่ะ เรามาทดสอบความสามารถของ Kirin เก้าแปดศูนย์ กันในงานนี้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบอร์ดสำหรับทดสอบนะคะ เดี๋ยวอาจจะงงว่าเฮ้ยโทรศัพท์มือถือจะใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ นี่เป็นชุดบอร์ดสำหรับทดสอบค่ะ เนื่องจากว่าตัว Kirin เก้าแปดศูนย์ เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ออกมาเป็น mass product ค่ะ ซึ่งก็จะออกมาในโทรศัพท์มือถือ จะมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือรุ่นถัดไปเร็วๆนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้เอาบอร์ดนี้ใส่ลงไปในมือถือนะคะ อันนี้เป็นแค่ชุดทดสอบเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ เรามาทดสอบความสามารถของ Kirin เก้าแปดศูนย์ กันเลย คุณผู้ชมเห็นเส้นสีเขียวๆที่อยู่ที่แขนแล้วก็ขาลำตัวของเอิ้นไหมคะ แล้วก็มีจุดกลมๆซึ่งแสดงถึงข้อต่อค่ะ เส้นต่างๆเนี้ยก็บอกว่านี่คือแขนนี่คือขานะคะ นี่แหละค่ะก็คือความสามารถใหม่ที่จะมาพร้อมกับ Kirin เก้าแปดศูนย์ นะคะ ซึ่งมีความสามารถในการที่จะ detect หรือว่ารับรู้ได้ค่ะว่าเนี่ยก็คือตัวคนนะคะ เราก็สามารถทำเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เราถ่ายรูปได้สวยขึ้นค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถทราบได้ว่านี่คือตัวคนนะคะ แล้วก็จะช่วยจัด composition หรือว่าการวางภาพต่างๆให้สวยขึ้น อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเอิญโพสท่าแล้วอาจจะยังไม่สวยพอค่ะ แอปพลิเคชันก็สามารถแนะนำได้ว่าวางแขนแบบนี้วางขาแบบนี้ หรือว่าให้ขยับเถิบซ้ายเถิบขวา เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง Developer หรือว่านักพัฒนาค่ะ ก็สามารถนำความสามารถนี้ค่ะ ไปพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้มากมาย ก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรนะคะ ที่เอิญพูดนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะ และเดี๋ยวนี้เกมมือถือทั้งหลายกราฟิกก็สวยงามแล้วก็ซับซ้อนขึ้นนะคะ จึงได้มีการติดตั้งชิปประมวลผลกราฟิก Mali จี เจ็ดสิบหก จี พี ยู ไว้ใน Kirin เก้าแปดศูนย์ เพื่อประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีขึ้นค่ะ มีความเร็วในการประมวลผลกราฟิกสูงกว่าเดิม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้พลังงานน้อยลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนนะคะ มาอีกหนึ่งการทดสอบค่ะ อันนี้ลองมาดู performance หรือว่าประสิทธิภาพเมื่อนำมาเล่นเกมค่ะ อันนี้เกมตัวอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็รู้จักกันดีนะคะว่าเป็นเกมที่กราฟิกหนักเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ frame per sec หรือว่า frame rate เนี่ยนะคะ ก็ได้สูงขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งเรื่อง frame rate คนที่เล่นเกมเนี่ยจะรู้กันดีเลยค่ะว่ายิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งดีนะคะ
ชิปเซ็ตตัวใหม่ที่เอิญพามาดูนี้จะเข้าไปอยู่ในมือถือเรือธงรุ่นถัดไปของหัวเว่ยที่จะเปิดตัวที่กรุงลอนดอนตุลาคมนี้แล้วค่ะ
เห็นไหมคะว่า AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะว่าก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือ และ AI ในมือถือก็ฉลาดขึ้นทุกวันค่ะ น่าจับตานะคะสำหรับนวัตกรรมชิปเซ็ตตัวใหม่นี้ เมื่อมาอยู่ในมือถือแล้วจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ